ตาเจียฮาวสวัสดีครับ
ทำไมเราต้องทักทายกันแบบนี้
เขามาในธีมของภาษาจีน Love in Translation นะคะ ก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่ได้นักแสดงนำที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ก็คือต้าอู่แล้วก็ออฟโรดจาก Last One ผู้ชนะจากรายการ Last Icon นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะคะ เราก็จะมา reaction ตัวที่เป็นตัวอย่าง แล้วก็เขามีเพลงด้วย ใช่เขามี เอ็ม วี เพลงด้วยอืมไม่เคยรู้มาก่อน
ไม่เคยรู้วันนี้
ไม่เคยรู้แต่วันอื่นรู้นะ
โอเครู้รู้รู้
อืมอืมอ่ะ
杨先生，请问您找到泰国合伙人了吗？
我不认识这个人。
เฮ้ย
คุณลองไปที่นี่ดู อาจจะมีคนสนใจทำธุรกิจ อยากจะมาลงทุนกับคุณก็ได้นะ
สวัสดีค่ะ แทมมี่ชาวจีนรักเมืองไทยค่ะ
พี่แทมมี่ กูอยากเรียนภาษาจีน กูทำไงได้บ้างวะ
เฮ้ย
หล่อมาก
ไอ้ข้อศอกหมาเหล่าฐาน
โอ้โห
เฮ้ย หยุด
ฉันมีความฝัน
น่ารักอะส้ม
จับมือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ขอให้ธุรกิจเจริญเจริญนะครับ
พี่หยางพี่หยางสวัสดีค่ะ พี่หยางพี่ พี่มี่ทักมา
ดูท่าทางน้องภูมิใจเนี่ย จะชอบคุณแทมมี่มาก ๆ เลยนะคะ
เอา
ไม่เคยเข้าใจทำไม
เพลงดีมาก
เป็นเธอคนนี้
อุ้ยออฟโรดน่ารักอ่ะลู
ที่เข้ามาทำให้ใจที่อยู่ดีๆต้องมา
ก
ยิ้มจนได้ พี่รู้ไหมว่าเวลาพี่ยิ้มอะพี่หล่อดีนะ
ไม่อยากจะเจอแต่ก็คือเธอเสมอ
เพลงนี้เหรอ
อย่าบอกนะว่าพี่แทมมี่ชอบอะ
ทมี่ไม่ได้ชอบ แต่กูอะชอบ
เอาอู้
พี่ก็ลองว่า
โซโล่เก้า
พี่ชอบสิ พี่ว่าผมก็ได้นะ
เฮ้ย
ทำไมทำแต่เรื่องไร้สาระวะ ก็เพราะนายไม่ใช่เหรอ น้องฉันยังไม่หายเลยแบบนี้พี่เป็นอะไรกันแน่ กูไม่ได้รู้สึกอะไรกับมึงเลย
รักไม่รู้ภาษาทุกวันเสาร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน ทางช่องวัน ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
เป็นซีรีส์น่าดูอ่ะ
น่าดู
เข้าใจว่าเป็นซีรีส์ที่มี mood and tone น่าดูป่ะ มันจะเป็นแบบซีรีส์แบบ เฮ้ย
ดู feel good เนาะ
เออ feel
ใช่ใช่
เออมันจะมีความแบบความ comedy ความ feel good บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยอืมเมื่อกี้เราได้ยินเสียงเพลงในในในตัวอย่างมาแล้ว ซึ่งเป็นเสียงของคุณออฟโรดเอ้ยไม่ใช่เสียงของคุณต้าอู่ใช่ไหม
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย
ต้าอู่
เพลงคู่จะหนู
อ่ะ รักไม่รู้ภาษา
เออ
ชื่อชื่อเพลงว่ารักไม่รู้ภาษา Unknown Love นะคะ เพลงนี้ไปฟังกันได้ใน YouTube ช่องวันสามเอ็ด ว่า
ไม่เคยเข้าใจ
เนี่ยชอบเสียง
ต้องเป็นเธอคนนี้ ที่เข้ามา
อันนี้คือเสื้อเสื้อพนักเสื้อพนักงานเหรอ น่ารักอ่ะ
ไม่เคยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธออยู่ได้ ไม่อยากเจอเธอแต่ก็คือเธอเสมอที่ปวนใจ ไม่รู้เมื่อไรที่หัวใจ
มีไหมเสื้อตัวเนี้ยมีขายไหม เสื้อกั๊กเนี่ย มันสวยอ่ะ ฉันอยากใส่มัน react อ่ะ
รู้หัวใจไม่ต้องการจะหาคำตอบไหน
เขินจริง
รู้สึกที่ฉันมี รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉัน แค่เรานั้นรู้กันสองคน ไม่เคยเข้าใจอะไรที่เกิดในใจฉัน แค่รู้ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาก็คิดถึงเธอก็ใคร
ละมุนนะ
แววตาของเธอที่ทำฉันเผลอหวั่นไหว มีใครบ้างไหมช่วยบอกได้ไหมว่าฉันเป็นอะไร ไม่รู้เมื่อไรที่หัวใจ ของฉันจะได้รู้ข้างในถึงคำตอบ แต่ที่รู้
ว่า
ใจไม่ต้องการจะหาคำตอบไหนไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี
ว้าว เพลงดีมาก โอ้ย สักครู่
ไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉัน แค่เรานั้นรู้กัน
เคมีดีนะ
รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉัน แค่เรานั้นรู้กันสองคน
สองคน
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไร กว่านี้รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตา
อ๋ออะไรนะต้าห์อู๋ออฟโรด
แค่เรานั้นรู้กันสองคน
อุ้ย
อบอุ่นจังเลยอ่ะ
ดีอ่ะ
ออฟโรดมันตา
ใครแต่งอ่ะ
พี่โดม produce โดยพี่โดม พี่โดม พี่โดมเขียน
โอ้ จารุวัฒน์กับพี่กับพี่วรเชษฐ์
คุณคุณ
รักไม่รู้ภาษาแต่มองตาก็รู้ใจ เออ เลิศ
เพลงดีมาก
เอ อ
เพลงดีมาก เพลงคือเข้ากับเข้ากับทั้งคู่มาก
ใช
แล้วเพ่ลงมันอบอุ่นอ่ะ แล้ว เอ็ม วี เมื่อกี้มันแค่เซตเดียวนะ เข้าใจไหมว่าแบบแค่บ้านแล้วก็สวนสวนข้างบ้านอ่ะ
เออ
แต่มันดูแบบ มันดูแบบได้อะไรมากมายอ่ะ
จริงจริง
แค่เขามองตากันฉันก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจแล้วอ่ะ
เออ
อืมอยากมีความอยากมีอยากกลับไปเชื่อในความรักเลยอ่ะ
ไม่ต้องเยอะเลย
อยาก believe in love เลยอ่ะ อยากเป็นสาวน้อยที่แบบ
อีดอกเพื่อนพูดต้องนานไม่เชื่อ ดูซีรีส์ปุ๊บเพลงปุ๊บเชื่อเลย
สามนาทียี่สิบวิเอาเลยเหรอ
ใช่ มันทำให้เรากลับไปแบบรู้สึกว่าแบบอุ้ยความรักมันสวยงา
เออ
อันนี้จริงปะเนี่ย
ม หึ
จริงไหมเนี่ย
จริง
ไม่หรือว่าช่วงนี้ตกลงได้แล้วหรือเปล่า แบบว่าเลือกได้แล้วหรือเปล่า
เออ
ก็เลยต้องการแบบนี้ รักไม่รู้ภาษา
เสียความน่าเชื่อถือ
แค่มองตาก็รู้ใจลองมองตาเขาก่อนเออ
เออ มันอินหรือเปล่ารักไม่รู้ภาษาเนี่ย happy แหละแต่สื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ
เออ แต่ว่ามองตาก็พอแล้ว
บิวบิว
เป็นครูแนะแนวเหรอไอสัตว์
เอาก็อยากให้เพื่อนเชื่อในความรัก
เอาอยากได้ดี
มันเคลียร์แบบดูเสร็จแล้วมันรู้สึกว่ามันเคลียร์หัวใจอ่ะ รู้สึกว่าอุ๊ยมันสวยงามมันดีต่อใจเราจังเลยอุ๊ยอยากดูแล้วเนี่ยอยากดู อี พี หนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
เออจริงจริงจริง
อืมกลับ เออกลับมาทำให้เรากลับมาแบบว่าอุ๊ยต้าห์อู๋ออฟโรดคนที่เราแบบว่าเคยกรี๊ดเขามากๆในรัฐไอคอนกลับมาแล้วอะไรเงี้ยอืมมีซีรีส์คู่แล้วอะไรเงี้ย
อื ม
รอติดตามชมนะคะ ซีรีส์นะคะ ตอนแรกวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเนาะหรือว่า on air นะคะ สดๆ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกวันเสาร์เวลา สามทุ่มสิบห้า นาทีนะคะ
อ่า
ดูสดพร้อมกันได้เลยนะคะ
เลิศ
แล้วก็ส่วนเพลงรักไม่รู้ภาษาเนี่ย เข้าไปฟังกันได้ใน YouTube วัน สามสิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ
อ่าไป
ใช่แล้ว
ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ
เลย
รอติดตามชม Reaction อี พี หนึ่ง ของพวกเราด้วย
ได้ค่ะ
นะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ